อยู่วัดไฟไกลๆเนาะ ยิงได้ไงลูกนี้ ยิงลูกนี้
สบายดีเนาะมื้อนี้เราก็สิมาพาทีมห้วยคูนมาเตะบาสเนาะ EP ที่3แล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาเตะอยู่เดินจารณาเนาะ สิงขันปตทห้วยเสียด ก็นี่ก็ทีมงานเนาะกำลัง เตรียมตัวเลยเนาะ
ไอ้เล่น กีฬาเจ้าคักหลายครับ มา
กำลังเตรียมตัวเตะโค้ชเวียดเนาะโค้ชเปิดสนามเนาะเราเวลา8โมง
แม่นก็
ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดเวลาแข่งแล้วเนาะ
มาสิว่าตาย
ทาครีมกันเนาะกันแดด
บักฟันกับเกอร์นี่ไปนั่นไหนครับ
โทรหาคือโก รักไอ้ผู้ด่ามันก็ไก่ยังบ่ได้คิด
คือว่าผู้เดียวเขินตน
เอ้าอยู่หะ
ทาครีมกันแดดก่อนเตะบาสหน้าที่เข้าฟ้าเนาะ
ท่านกับสีซ้ำใดนึง
ตอนนี้ก็กำลังลงวอร์มเนาะ บางทีคู่แข่งลง คู่แข่งวอร์มเนาะ ปากซัน FC อันนี้ก็ ให้คุณ เนาะ เชียร์เด้อคุณเด้อ เนาะตามนี้กันตอนนี้ก็กำลังวอร์มอยู่เนาะ ปากซัน FC พบกับห้วยคูนเนาะ ถ้าทีมห้วยคูนชนะก็จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปเนาะถ้าบ่ชนะก็ตกรอบเนาะรวมทั้งหมดมี20ทีมเนาะ ก็จะเตะปัดออกจบภายในมือเดียวเลย
ทีมมาเสีย
อันนี้แจ็คแป๊บโฮเนาะ แจ็คแป๊บโฮห้วยคูนแจ็คแป๊บโฮลาวเนาะเป็นผู้รักษาประตูมื้อนี้เนาะ แดดกำลังดีเลยทีเดียว
กินเวลาไปแล้วนี่
จักโมงฮะ
8 โมงไป
ออกมาออกมาพี่
เอาอย่างมาใส่นะ
ถ่ายรูปไหม มานั่งที่ลูกมานั่ง โอ้ยไม่ถูกต้องให้เครื่อง
มันน้อยมันใส่อย่างมาใส่อันนี้
เอา มาเลยโอ้ ไปโอ้ไป ไปปี้วน
ตอนนี้ให้คูณเจอนะ
ไปเล็กไป
เจอกับเจ้า
เพชรเอง
ยิงเล็กยิง
ให้คูณลองยิง
งามเล็กงาม
แล้ว
เราผมภาคเลยมึง นัดยิ้มในนัด
ให้คูณให้คูณได้ยิงแล้วลูกหนึ่ง
ให้เราสดนี่นะ
ยิงก้อนหัดบ่เข้าพันว่า
อยู่ใส่
ตรงหลังเฮานะอันนี้คือนะครับเฮา
ซาซาเนี่ยโอ้ซาซาเนี่ย
อยู่พุ่นเนาะ
บ่อยากเป็นเน็ตไอดอลเน็ตไอดอล ลิงยิ้มสิกล้อง
เอาเลยก็นี่นะ
ยิ้มสิกล้องไอเลย
เอาเลยได้นี่
บ่มีลิขสิทธิ์ติ
โอ้ค่าตัวเป็นล้าน
ค่าลง YouTube นี่นะ
เออค่าตัว
นิ้วกล่องเสียง
นี่ก็กินข้าวจี้กับตำหุ่งเนาะ
กับ
มาเด้อมาเด้อ
ผักกับกันหน่อยเดียวนึงก็กินกับคนนี้นี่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 
น้อยจะขาด
คือตำหุ่งเสียเตะบานเนาะ
มีแต่ไอ้น้องเขาแหละกล้ากิน
ตำหุ่งเด้อ
โอ้ยละเอียดแล้ว
เอาไอ้บัวไล่แซ่บไปบัวไล่กินอีกเหรอ
นี่ปั่นนี่ปั่นนี่ปั่นนี่จำเบะ
โอ้
แคบแคบคันอยากให้ปะทะกันเลยเอิ้นบ่ไล่มาปะทะกับคอยนะ
ธรรมดาก็ได้ ต้นเสียง
ไทยเนาะ
จักคนบ้านเขาเป็นห้องเกมเขาเป็นห้องสุคิดว่าเขานำแล้วเขาสีได้เปรียบ ข้างหลังสองคนนะ ข้างหลังสองคนเห็นบ่แน่
เป่าเลยเป่าซ้ายเป่าขวา
ตายบ่ เอาตายบ่ เซ็ตบัดนี้แถวสอง
เรียบร้อย
โทษกัน
สาบานมาถ่ายเอาวิว
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ดิยิ้มยิ้ม ใช่เอาเตะบานคนนี้
ถ่ายเตะบานจ้ะโอ้ my god
นอนนอน โอ้ย จบการแข่งขันไปที่เอ็มฮอยเนาะที่ทุกคนก็เสียให้ปักษาที2-1เนาะตกรอบที่เอ็มฮอยเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะก็จะมา เตะบานพาน้องมาเตะบานเนาะทีมคุณเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อขอบใจ